ถนนหมายเลขสามสามหนึ่งครับบริเวณทางร่วมทางแยก สะพานกลับรถวิ่งมาจากบ้านบึงชลบุรีครับเชื่อมถนนสามสามหนึ่ง รถพ่วงรถบรรทุกวิ่งกันตลอดทั้งวัน ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ รถพ่วงรถบรรทุกวิ่งกันตลอดทั้งวันครับถนนเส้นสามสามหนึ่งบริเวณแยก ทางร่วมทางแยกสะพานกลับรถวิ่งมาจากบ้านบึง บ้านบึงชิดขวาใต้สะพานขันบ้านบึงชลบุรี วิ่งตรงไปแหลมฉบังสัตหีบครับ ถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง บริเวณ สะพานกลับรถวิ่งมาจากบ้านบึงชลบุรีครับ รถพ่วงบรรทุกสิบล้อหกล้อวิ่งตลอดทั้งวัน รถพ่วงบรรทุกรับส่งงานวิ่งตลอดทั้งวันครับถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง บริเวณสะพานกลับรถเชื่อมถนนสามสามหนึ่งวิ่งมาจากบ้านบึงชลบุรีครับ เลี้ยวขวาใต้สะพานไปบ้านบึงวิ่งตรงไปแหลมฉบังระยองครับสัตหีบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ มีแต่รถพ่วงรถหกล้อสิบล้อวิ่งตลอดทั้งวัน